โครงการพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อชุมชนตำบลก้อ พื้นที่ตำบลก้อเป็นชุมชนที่อพยพจากการสร้างเขื่อนภูมิพล ไม่มีระบบชลประทานเหมืองฝาย เป็นพื้นที่เชิงเขา ทำให้ชาวบ้านทำการเกษตรได้ในช่วงฤดูฝนเท่านั้น จึงเกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำของคนในพื้นที่ตำบลก้อ ยากต่อการเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านการศึกษา การสาธารณสุข สวัสดิการสังคม และการเข้าถึงแหล่งทุนหรือปัจจัยการผลิต จากการสำรวจยังพบว่า กลุ่มเปราะบางมีฐานะยากจน น้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่รัฐจะต้องจัดหาให้กับประชาชน โดยเฉพาะการจัดน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอ เป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ แม้ว่าประชากรส่วนใหญ่จะเข้าถึงน้ำดื่ม แต่ในความเป็นจริง คนไทยก็ยังเข้าไม่ถึงน้ำดื่มสะอาด ตำบลก้อเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ไม่มีแหล่งน้ำสะอาดสำหรับบริโภคในชีวิตประจำวัน ปัญหาขาดแคลนน้ำในชุมชนยังคงมีอยู่เรื่อยๆ พบกับปัญหาน้ำที่ไม่สะอาด ระบบผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน มีความสำคัญต่อคนในชุมชนมาก เพื่อใช้อุปโภคและบริโภค โดยมีอัตราการใช้เฉลี่ย ห้าสิบ ลิตรต่อคนต่อวัน แต่หากน้ำที่ใช้ไม่มีคุณภาพ หรือระบบประปาหมู่บ้านไม่มีมาตรฐาน ก็อาจส่งผลให้คุณภาพชีวิตแย่ลงได้ เป้าหมายการพัฒนายั่งยืนที่ หก มุ่งหวังว่า ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
หลังจากโครงการพระราชดำริได้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว ทางเทศบาลตำบลก้อก็ได้เข้ามาเป็นผู้บริหารจัดการของโครงการทั้งหมดต่อจากทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง โดยเฉพาะน้ำบริโภค ซึ่งเทศบาลตำบลก้อก็มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำให้ได้คุณภาพน้ำที่ดีไปตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ หรือว่าการซ่อมแซมส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีการสึกหรอหรือว่าสูญเสียไป
เทศบาลตำบลก้อเล็งเห็นความสำคัญของน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย มีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินการโดยใช้แนวทางแบบองค์รวม ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพการใช้น้ำ และโครงสร้างพื้นฐานด้านทรัพยากรน้ำ เพื่อให้มั่นใจได้ว่า เทศบาลตำบลก้อจะสามารถตอบสนองต่อความต้องการการใช้น้ำในอนาคตได้ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน แก้ไขปัญหาในระยะยาว และสร้างความมั่นคงด้านคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน เทศบาลตำบลก้อทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายได้แก่ ชมรมผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ภายใต้การขับเคลื่อนของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านน้ำก้อ โครงการบ้านก้อแซนด์บ็อกซ์ ได้ประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาปากท้อง การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลก้อ โดยนำปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำของประชาชน มาดำเนินโครงการจัดหาน้ำดื่มสะอาด ให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลก้อ ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่จะต้องแก้ไขโดยด่วน โดยเทศบาลตำบลก้อเป็นผู้บริหารจัดการ และวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน เพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการระบบน้ำประปาสะอาดดื่มได้ ขยายผลการนำน้ำที่สะอาดดื่มได้ไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆ โครงการพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อชุมชนตำบลก้อ มีวัตถุประสงค์หลักคือ การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดสำหรับบริโภคในชีวิตประจำวัน เป็นโครงการส่งเสริมสุขภาพ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรคจากการดื่มน้ำที่ไม่สะอาด การแก้ไขปัญหาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนประชาชนที่ต้องซื้อน้ำมาบริโภคตลอดทั้งปี ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างพึงพอใจมากที่สุด การดำเนินการโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน จัดตั้งจุดบริการน้ำประปาสะอาดดื่มได้จำนวน สอง จุด ในพื้นที่ตำบลก้อ คือจุดหน้าเทศบาลตำบลก้อ และจุดที่ตั้งโครงการพระราชดำริ โดยให้บริการประชาชนได้มีน้ำดื่มที่สะอาด ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งประชาชนมาใช้บริการน้ำดื่มในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก จากสถิติการใช้น้ำของประชาชนในแต่ละเดือนอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร โดยการให้บริการประชาชนในพื้นที่เป็นหลัก และเกษตรกรที่เดินทางมาประกอบอาชีพในพื้นที่ตำบลก้อ รวมถึงนักท่องเที่ยว สามารถมารับบริการน้ำดื่มสะอาดฟรีในจุดให้บริการตลอดเวลา เมื่อได้ดำเนินโครงการพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อชุมชนตำบลก้อ ทำให้เป็นโครงการที่มีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างคุ้มค่า สอดคล้องกับนโยบายของเทศบาลตำบลก้อ เป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน สามารถวางแผนการพัฒนาขยายผลไปสู่การปรับปรุงสถานให้บริการอย่างต่อเนื่อง แก้ไขปัญหาลดภาระค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อน้ำดื่มของประชาชนได้อย่างคุ้มค่า ตอบสนองนโยบายของผู้บริหารเทศบาลในการบริการสาธารณะให้กับประชาชน เป็นที่ยอมรับและพึงพอใจของประชาชนทุกคน ทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ที่มาใช้บริการอย่างทั่วถึง ตอบโจทย์การจัดการกับปัญหาการขาดแคลนน้ำได้อย่างยั่งยืน สามารถเป็นแบบอย่างให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่น มาเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ได้ เกี่ยวกับการให้บริการน้ำดื่มฟรีแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว โครงการพัฒนาน้ำอุปโภคบริโภคเพื่อชุมชนตำบลก้อ มีความโดดเด่นด้านการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำที่สะอาด ได้มาตรฐานดื่มได้ให้กับประชาชน ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ได้ร้อยละ แปดสิบ ของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนที่จะต้องจัดซื้อน้ำดื่มตลอดหลายปีที่ผ่านมา โครงการมีความเป็นเลิศในด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ด้วยการทำให้ประชาชนทุกคนได้รับการบริการสาธารณะ มีน้ำสะอาดบริโภคเหมือนพื้นที่ทั่วไป ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพ จากภายในร่างกาย สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน การพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อความมั่นคงระดับชุมชน